สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้หนิงก็จะมาเล่าเรื่องราวมาอธิบายมาไม่ใช่อธิบายสิ เอามาแชร์ความคิดเห็นนะคะหนิงจะบอกว่าความวิดีโอนี้หนิงทำมันจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของหนิงเองนะคะ คุณอาจจะมีความคิดเห็นอื่นคอมเมนต์ด้านล่างให้กันไปเลยนะคะ เพราะว่าหลายแนวคิดหลายความคิดเห็นเราเอามาแบ่งปันเราเอามาซุ่มกันค่ะ ให้ทุกคนได้มองว่าเฮ้ยจริงๆมันมีไอเดียมันมีหลากหลายความคิดมันมีหลากหลายแนวทางนะคะในการที่เราเนี่ยนะเอามาใช้ดำเนินชีวิตได้บางทีเราอาจจะคิดอยู่ที่ที่มุมของเราแต่ถ้าคนอื่นเขาอาจจะมีมุมคิดหรือว่ามุมมองที่กว้างกว่าหรือว่าที่เออมันเป็นไปได้ดีมากกว่าเราก็เอามาแบ่งปันกันเนาะเพราะว่าวิดีโอของหนิงมันไม่ได้เป็นการที่แบบว่า เขาเรียกอะไรเป็น standard อะไรนะคะแต่เราก็จะเป็นการแชร์ความคิดแชร์ความรู้สึกแชร์ความรู้ให้กันและกันในการที่เราจะเดินสายฝอหรือเอาดำเนินชีวิตอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่เลยนะคะซึ่งวิดีโอนี้คุณพี่ก็บอกว่าจากที่ใช้ชีวิตเนี่ยนานเหลือเกินนานมากับสามีนะคะกับสามีคนเก่าของแกเนี่ย แกโดนทำร้ายมาตลอดเลยแกโดนทำร้ายแกโดนมีความรู้สึกว่าเออแบบเขาเรียกอะไรอะ ทุบตีอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่แกก็พยายามที่จะหนีมันออกมาที่จะหลุดอยากจะหลุดพ้นจากตัวนั้นออกมานะคะตอนนี้ก็หลุดไปแล้วนะคะหลุดแล้วแต่ก็อยากได้สามีฝรั่งสักคนหนึ่งเพื่อที่เขาจะได้เอามาดูแลเอามาเลี้ยงดูแกบอกว่ารู้สึกแบบหลายคนที่มีสามีฝรั่งแล้วเนี่ย รู้สึกดีมีเขามีชีวิตที่ดีขึ้นเขามีฝรั่งเนี่ยรักรัก ผู้หญิงไทยเนี่ยมากกว่า มากกว่าผู้ชาย ที่แกรักที่แกเป็นอยู่นะคะแต่จริงๆแล้วนะคะ นี่อยากจะบอกว่ามันก็ไม่ใช่แบบนั้นเสมอไปนะคะมันก็ไม่ได้หมายความว่าผู้ชายฝรั่งทุกคนเนี่ยจะรักผู้หญิงไทยทุกคนนะคะแล้วซึ่งมันมีข่าวอะไรมากมายอยู่แล้วให้เรามองเป็นกว้างๆมุมๆค่ะอย่าไปดูแค่อีกจุดจุดหนึ่งที่คุณคิดว่าเฮ้ยหรือว่ากลุ่มกลุ่มคนหนึ่งที่บอกคุณว่าเฮ้ยฝรั่งเนี่ยนะเขารักเราจริงเขาดูแลเราจริงเขาไม่ทุบตีเราจริงไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะคะนี่อยากจะบอกว่ามันไม่ได้ใช่เสมอไปทุกคนฝรั่งก็คือคนคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่เขาเนี่ยมีทั้งความรู้สึกมีทั้งแบบ เขาเรียกอะไรจิตใจโหดร้ายคนที่จิตใจโหดร้ายคนที่จิตใจไม่ดีคนที่แบบวิปริตคนอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับคนไทยเลยค่ะนะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปคิดว่าฝรั่งเนี่ยดีทุกคนหรือว่าเปรียบเทียบว่าฝรั่งนี่จะต้องดีกว่าคนนั้นคนนี้นั่นนั่นเองไม่ได้คิดแบบนั้นนะอย่างเช่นผู้ชายไทยเราผู้ชายไทยไทยเราเนี่ยดีๆก็เยอะ อย่างหนิงพูดเสมอว่าผู้ชายไทยเนี่ยดีเพียงแต่ว่านะคะเราเนี่ยตัวเราเนี่ยตัวหนิงเนี่ยอาจจะไม่โชคดีพอที่จะเจอคนดีๆแบบนั้นนะคะถามว่า อดีตมันคือสิ่งที่เรามองเราไม่สามารถกลับไปแก้ไขหรือกลับไปเปลี่ยนอะไรได้นะคะแต่ณปัจจุบันที่เราใช้ชีวิตอยู่เนี่ยทำให้มันดีที่สุดดีกว่านะคะหนิงอยากจะบอกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราเนี่ยนะคะเหมือนที่คุณพี่คนนี้ที่หนิงบอกแกแกคืออะไรก็แล้วแต่นะที่ผ่านมาแล้วที่มันเป็นอดีตไปแล้วให้เราเนี่ยนะคะให้อภัยแล้วเราก็เดินหน้าต่อไป ทำไมถึงคิดแบบนั้นหนิงคิดของหนิงแบบนี้นะว่าเมื่อไหร่ที่เราผิดพลาดหรือทำอะไรลงไปเนี่ยในอดีตเราไม่สามารถแก้ไขได้อันนี้คือความคิดหนิงส่วนตัวอีกนะหนิงแนะนำหนิงพูดอย่างเงี้ยนะหนิงไม่ได้บอกว่าจะต้องทุกคนจะต้องคิดเหมือนหนิงนะใครเขาคิดเห็นอื่นคอมเมนต์ด้านล่างตัวหนิงเนี่ยหนิงมองว่า อดีตเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปแก้ไขอะไรมันได้บางทีช่วงที่เราทำแล้วมันผิดพลาดหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ดีกับชีวิตเราเนี่ย เมื่อเรามองเห็นแล้วว่ามันไม่ดีหรือเราอยู่มันไม่ได้หรือเรารับมันไม่ได้เราก็เดินมันออกมาค่ะ ให้อภัยแล้วก็เดินออกมา ทำไมถึงถึงทำอย่างนั้นทำไมถึงไม่ไม่ไม่อยู่ล่ะทำไมถึงไม่ทำให้มันดีขึ้นนะตอนนั้นล่ะในเมื่อเราตัวหนิงน่ะหนิงพยายามทำให้มันดีที่สุดแล้วแต่ในเมื่อมันไม่ดีอ่ะมันไม่ได้เราทุกตัวเราเนี่ยทุก ทุกใจไม่มีความสุขเราจะอยู่ทำไม เดินออกมาอันนี้คือความคิดเห็นนะย้ำก่อนหนิงเดินออกมาค่ะหนิงเดินออกมาแล้วก็มามุมมองเหมือนที่เราบอกว่าถอยมาสักก้าวหนึ่งแล้วมามองซิว่าเอ๊ะสิ่งที่เราจะไปเนี่ยเราถอยออกมาแล้วเราอาจจะมองเห็นปัญหาเราอาจจะมองเห็นในสิ่งที่เราควรจะเป็นอะไรต่อไปเราควรจะทำอะไรต่อไปหลังจากที่เรามองแล้วเรามองว่าเฮ้ยตรงนี้ถ้าเราจะไปต่อเนี่ยเราไม่มีความสุขแน่เราก็เดินออกมาเลย เดินออกมาแล้วที่สำคัญเลยนะเดินออกมาเนี่ยถ้าคุณเดินออกมาด้วยความเครียดแค้นเดินออกมาด้วยความที่แบบว่าจองล้างจองผลาญน่ะ สิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตเราเนี่ยมันก็จะไม่มีทางดีขึ้น แต่ถ้าเราเดินออกมาด้วยการที่ให้อภัย ให้อภัยค่ะ แล้วเราทำให้ชีวิตเราเจอสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า นั่นแหละคือสิ่งที่หนิงกำลังจะพูดให้คุณทำความเข้าใจว่า ถ้าอะไรมันไม่ดีคุณเจอมาแล้วเนี่ยออกมาค่ะ ให้โอกาสใหม่ๆกับตัวเราได้เจอสิ่งใหม่ๆแล้วที่สำคัญอย่าเก็บเอาความเครียดแค้นนั้นน่ะมาไว้กับชีวิตใหม่จงให้อภัยไปพร้อมๆกับสิ่งเก่าๆที่เราเนี่ยได้เดินจากมา เคลียร์ป่ะ หลังจากนั้นแล้วนะคะเวลาคุณเจอสิ่งใหม่ๆที่คุณพี่บอกว่าทำไมเนี่ยพี่หามาตั้งนานแล้วพี่ก็ยังไม่เจอคนที่ใช่ยังไม่เจอคนที่ใจถามตัวเองว่าสิ่งตัวเองจริงๆถามคุณพี่ว่าแล้วคุณพี่จิตใจคุณพี่เนี่ย ยังยึดติดอยู่กับสิ่งเก่าๆที่ว่าเฮ้ยกลัวเขาจะถ้าเจอผู้ชายใหม่เนี่ยเรากลัวเขาจะตบตีเราอีกเรากลัวเขาจะไม่รักเราอีกเรากลัวเขาจะนอกใจเราอีกไหมถ้าเรายังมีจิตผูกพันอยู่กับสิ่งนั้นๆอยู่เนี่ยโอกาสที่เราจะไปเจอคนใหม่ที่เขาได้มีจิตใจที่ไม่เหมือนที่เราคิดเนี่ย มันก็ยากอันนี้คือความคิดหนิงเห็นนะแต่ถ้าหลายคนอาจจะมองว่าถ้าเราปลดปล่อยแล้วเรามาเจอสิ่งใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังเป็นอยู่นั่นหมายถึงว่าคุณเลือกไม่ดี ลองเอาประสบการณ์ที่เราไม่ดีเนี่ยนะคะ มาดูซิว่าเราจะเอาอันใหม่เนี่ยเราควรจะทำอย่างสมมติว่าเราเคยเลือกผู้ชายที่แบบว่ากินเหล้าสูบบุหรี่หรือว่าไม่ค่อยใส่ใจลูกเมียพอมาเจอจะเลือกคนใหม่ก็ยังจะเอารู้ว่าเขาสูบบุหรี่รู้ว่าเขากินเหล้าอยู่เราก็ยังจะเอาอยู่หรือเปล่าล่ะถ้าคุณยังคิดว่าคุณก็จะจะเอาอยู่คุณก็จะเจอสิ่งเดิม ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตัวหนิงหนิงมองว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เรา เคยผิดพลาดบางที เราอาจจะโทษแต่คนอื่นอย่างเช่นตัวเราเราโทษแต่ผู้ชายพอผู้ชายมันไม่ดีผู้ชายมันโน่นมันนี่มันนั่นแต่เราลืมนึงด้วยตัวเราเนี่ยดีขนาดไหน บางทีมันก็ไม่ได้หมายความว่าความผิดเนี่ยมันอยู่ที่ผู้ชายอย่างเดียวด้วยนะตัวเราด้วยดูดิว่าตัวเราเนี่ย ถ้าคุณมองถึงความเป็นจริงว่าเฮ้ยบางทีเนี่ยการผิดพลาดในชีวิตที่ผ่านมามันอาจจะไม่ใช่เป็นแค่ผู้ชายก็ได้อาจจะเป็นที่ตัวเราก็ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องอย่างที่บอกเมื่อเราเห็นความผิดพลาดเดินออกมาแล้วเราเห็นความผิดพลาดตรงนั้น เราแก้ไขได้ เราแก้ไขคนอื่นไม่ได้แต่เราแก้ไขตัวเราได้ จริงๆค่ะ เพราะเรารู้นี่ว่าตัวเราทำอะไรอยู่ เราอย่าโกหกตัวเองนั่นคือสิ่งสำคัญที่หนิงพูดเสมอๆถ้าคุณมองถึงความเป็นจริงคุณไม่โกหกตัวเองคุณไม่เข้าข้างตัวเองจนเกินไป คุณจะรู้ว่าเฮ้ยบางทีตัวเราเนี่ยก็มีข้อผิดพลาดนะเสร็จแล้วถ้าเราจะเดินใหม่เจอคนใหม่เราต้องแก้ไขที่ตัวเราด้วย อะไรที่เราเคยทำผิดพลาดแล้วเนี่ยเราอย่าไปทำ เราอย่าไปทำอีกค่ะอะไรที่เหมือนว่าเออเคยไป จกเขาตีเขาไม่ให้ความใส่ใจเขาหรือว่าแบบท้าตีท้าต่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้หนิงไม่รู้หนิงพูดเอาแบบว่าประมาณแบบนี้เนี่ยเราก็อย่าไปทำแบบเนี้ยอะไรที่มันไม่ดีอ่ะพูดได้ง่ายหนิงก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่ไม่ดีในในชีวิตของคุณคืออะไรแต่คืออะไรที่คุณคิดแล้วมันไม่ดีทำแล้วคุณเคยทำแล้วมันไม่ดีก็อย่าทำแล้วก็เอาทำสิ่งใหม่ๆที่ดีเนี่ยมาใช้ในชีวิตใหม่ที่เราจะเจอดีกว่านี่แหละคือเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับง่ายๆที่เราจะต้องทำเลยมันไม่ได้ตัวหนิงหนิงไม่ได้คิดอะไรซับซ้อนหนิงคิดแค่นี้แล้วเราก็ได้เจอประสบชีวิตที่ดีแล้วที่มีความสุขในสิ่งที่เราต้องการ นะคะเราก็ไปทำดูค่ะไปแล้วบ๊ายบายค่ะ